สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้า การจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกนะคะ สมาคมของเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ วันนี้ขออนุญาตทำสกู๊ปพิเศษในเรื่องของไอศครีมเนื้อทุเรียนล้วนนะคะ โดยเจ้าของโรงงานแสนสวยนะคะ ที่เข้ามาพบนายกสมาคมพร้อมกับคณะทำงานรบกวนทีมงานสาดภาพนะคะดูหน้าหล่อๆ สวยๆ ให้กับทุกท่านในห้องส่งของทางสมาคม APLITA ด้วยค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวทิพย์กิจพรจีราพักษ์นายกสมาคม และท่านประธานของเรานะคะ ท่านกรภพคลองจักรภพแล้วก็ท่านที่ปรึกษาพิเศษนะคะ ด้านการศึกษาระหว่างประเทศค่ะ ท่านดรคะแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศเป็น conversation เป็นภาษาอังกฤษในด้านของทุเรียนไอศครีมด้วยค่ะท่านเชิญค่ะ
Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm Associate Professor Dr. Jiramet Udomprayunsak and the chairman, the president, and all the members of APLITA Associations. So today we have the ice cream testing, right? So after this, we will test it, and I'm sure that it will be very good test. They are already expand the business in China, correct? Or in Beijing or where?
เซี่ยงไฮ้
Oh, in Shanghai, right. And so we are planning to launch this project and expand the business in Amazon, in Thailand. So this will be under the agreements and contract. And of course, after finalize, you guys will test it. I'm sure that durians from Thailand will be a very good test for ice cream. Thank you so much.
Very good, thank you very much ท่านดรจิรเมธค่ะ
Thank you.
นี่คือผลงานล่าสุดนะคะที่ผู้ประกอบการของเรานะคะ คุณเอนะคะ ท่านเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมและคุณแม่นะคะ คุณแม่น่ารักที่สุดนะคะ ขออนุญาตคุณเอแนะนำประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าพรีเมียมที่ทางโรงงานตั้งใจทำขึ้นมานะคะ คือสินค้าเราต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่าเราเน้นความเป็นธรรมชาติ เราจะไม่เจือปนสารสิ่งใด ๆ ที่เป็นเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้ว่าสินค้าเราเนี่ยตั้งใจและภูมิใจที่จะนำเสนอจากโรงงานจากเฮิร์บแลนด์นะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านได้ทานสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะค่ะ
เยี่ยมมากค่ะสำคัญที่สุดนะคะ ไอศครีมจากเนื้อทุเรียนล้วนนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบไนโตรเจน ย้ำนะคะนายกบอกเลยนะคะว่า นี่คือระบบไนโตรเจนเป็น generation ใหม่นะคะนวัตกรรมใหม่สำหรับวงการไอศครีมที่ทุกท่านจะต้องเอาเป็นแบบอย่างณวันนี้และในอนาคตนะคะ วันนี้นะคะสกู๊ปพิเศษของสมาคม APLITA อยากให้ท่านประธานได้อธิบายว่ารสชาติของ
เขียน เรียนที่นี่
เนื้อไอศกรีมด้วยไนโตรเจน ท่านประธานคิดว่า
น่าจะเป็น
ตลาดของอเมซอนจะมีการตอบรับแค่ไหนอย่างไรคะท่านคะเชิญค่ะ
ตัวแรกเนาะ ที่มีผล นะ ในความเห็นของผม
เรา ก็
ก็ ถือว่าเป็นการผลิตไอศกรีมที่มีคุณภาพ
ค่ะ
และก็รักษาคุณภาพของ
อืม
ผลไม้ไว้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
สำหรับเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ในประเทศไทยก็อาจจะยังไม่ได้มีการ ผลิตแบบนี้
ใช่
ครับ
อย่างเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่ท่านเอาไม้ ฝากมาให้เมื่อก่อนก็เป็นแค่ตัวอย่างนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่ามัน คงไม่จำเป็นต้องแค่อเมซอนอย่างเดียวนะ
ค่ะ
คือบุคคลทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆหรือว่าตามโรงแรม
อืม ครับครับ
คือ ทุกภาคส่วน คงให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ครับ
นะฮะด้วยคุณภาพนะด้วยคุณภาพของ ไอศกรีมที่เกิดจากผลไม้แล้วก็
ค่ะ
รักษาคุณภาพของผลไม้ได้ถือว่าเกิน 90%
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตทุกท่านตบมือต้อนรับไอศกรีมทุเรียนด้วยระบบไนโตรเจนสู่สมาคมโลกคือ APLITA ของเราด้วยค่ะน้องมิกิคะเก็บภาพของคุณอาด้านนอกที่ชิมไอศกรีมด้วยค่ะว่าคุณอาอร่อยแค่ไหนอย่างไรและตัดภาพจบได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
confirm อร่อยฮะอร่อย อร่อย